สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ACAR News นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาพบกับ New Model ของ เอ็ม จี นะคะก็คือ MG VS HEV นะคะ ตัวนี้เนี่ยใหม่กิ๊กเลยใหม่เอี่ยมอ่องของ เอ็ม จี เขานะคะ แล้วก็พร้อมจะมาลุยตลาดในไตรมาสสามและไตรมาสสี่นี้นะคะ เขาจะมาช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดในรถในกลุ่มของ บี เอส ยู วี มากอยู่แล้ว แต่เขาอยากจะมีตัวที่ ประหยัดนะคะ มาเสริมมาเรียกคะแนนจากแฟนๆที่อยากจะขับรถที่เป็นพลังงานทางเลือก แต่จริงๆแล้วในตระกูลของรถที่เป็น เอช อี วี เนี่ยยังคงใช้น้ำมันนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของความประหยัดขึ้นมาเพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของระบบแบตเตอรี่เข้ามาช่วยเสริมนะคะ และก็ MG VS HEV นะคะ ที่เราเห็นกันตรงนี้เป็นยังไงด้านหน้า เรียกว่าการออกแบบด้านหน้าเนี่ยสวยงามเลยโดยเฉพาะกระจังหน้านะคะ เขาเรียกว่า Electric Matrix เป็นไง ชื่อดูทันสมัยมากเลยเนาะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของไฟ ไฟนะคะ แอล อี ดี ของเขา นี่ แอล อี ดี ของเขานะคะ แล้วก็จะมีตัว Daytime Running นะคะ ตัวไฟตัดหมอก นะคะ และ ที่สำคัญนะคะ ตัวที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นรถในเรื่องของการประหยัดก็คือจะมีตัวที่เป็นแถบตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้า และอีกจุดหนึ่งนะคะ ในส่วนของภายนอกนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกันก็คือจะเป็นตัวล้อค่ะ ที่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว อัลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แต่สำหรับภายในของเขานะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวพูดเสริมไว้อีกนิดนึงละกันว่าในตัวของ MG VS HEV เนี่ยจะมี ห้า สีด้วยกันนะคะ จะมีสายสีที่เรียกว่าใหม่มากๆเลย ยังไม่เคยมีของ เอ็ม จี เลยก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียวก็จะมีเบาะด้านในเป็นทูโทนค่ะ แล้วก็จะมีสีเทาเหมือนกันที่จะเป็นอีกเฉดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเบาะทูโทนเหมือนกัน ส่วนสีขาวจะมีสองเฉดค่ะ จะเป็นตัวสีขาวที่เป็นหลังคาขาวและสีขาวที่เป็นหลังคาดำ เป็นสีแดงค่ะ ก็จะเป็นหลังคาดำ ไอ้เป็นด้านในจะเป็นเบาะดำเท่านั้นนะคะ แต่ว่าข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าค่ะ พูดกันมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ การออกแบบภายในของรถในรุ่นของ MG VS HEV นะคะของ เอ็ม จี ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นชัดเจนก็คือตัว Dual Wide Screen Cockpit นะคะ โดดเด่นมากๆ มันเหมือนรถหรูๆเลยในรถยุโรปเนี่ยจะมีกันนะคะสำหรับตัวนี้ เอ็ม จี ก็เอามาใส่ไว้ใน วี เอช ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีเรื่องของเอ่อตัว Touch Screen แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกภาษาเขาจะเรียกว่าเป็น Full เอ่อ Visual Dashboard ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และก็หน้าจอ Touch Screen ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกัน ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้จะควบคุมการทำงานผ่าน Limited Touch Panel ก็หน้าจออย่างนี้เลย จึ๊บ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 ควบคุมการเราอยากจะไปไหน อยากจะดูถ้าเราอยากจะจะโทรศัพท์บลูทูธนะคะ หรือเราอยากจะเล่น อ่ะ เราอยากจะเล่นอะไรอีก เราจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือเปล่า หรือเราอยากจะไปที่ เอ่อ ตัว อ่า Apple CarPlay นะคะ Apple CarPlay ก็คือระบบ อ่ะ Entertainment ของเขา หรือเราจะมาที่แค่การฟังวิทยุนะคะ นี่
ด้วยมีคุณภาพและก็ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่า
โอ้ยเสียงดังเสียงดังดังเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอเค ลืมปรับไว้นะคะ หรือเราจะเป็นตัวอื่นๆ ตัวอื่นๆ นี่ ที่เมื่อกี้ก็มีการเอ่อบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราสามารถที่จะดูการตั้งค่า ตั้งค่า ตัวนี้เนี่ยจะเด่นก็คือของ เอ็ม จี เนี่ยเขาสามารถที่จะมีระบบเรื่องของเอ่อภาษาที่เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่เขาค่อนข้างจะถือว่าเป็นความโดดเด่นของ เอ็ม จี เขาเลย แล้วเขาก็จะใส่ไว้ในทุกรุ่นของเขาเลย ก็จะเป็นเรื่องของระบบเอ่อคีย์การ์ด เอ้ยไม่ใช่คีย์ การอนุญาตให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าผ่านเอ่อรถเข้าผ่านมาใช้งานรถได้ด้วยระบบ iPhone Key นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเคยสาธิตให้ดูแล้วในรุ่นอื่น แต่ว่าในรุ่นของ วี เอช ก็มีเช่นกันค่ะ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะคะ เรียกว่าก็สำหรับพวกที่ชื่นชอบเออชอบอะไรทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะเอ่อนี่ก็จะมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะไลฟ์สไตล์เดี๋ยวเรากดลงมาดูซิว่าไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้าง อ๋อ มีเรื่องของข่าว โอ้มีเรื่องลอตเตอรี่ด้วยลอตเตอรี่ <laughs> อันนี้นะคะก็แล้วแต่นะคะ ลองดู แล้วก็จะมีตัวพวงมาลัยนะคะ ที่เขามีการปรับขึ้นมาให้มันกระชับมากขึ้นนะคะทำให้การขับขี่หรือการจับพวงมาลัยเราในระยะทางขับขี่ที่ไกลๆหรือการเดินทางเราเนี่ยทำได้สบายมากขึ้น แล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Wireless Charger นะคะ ต้องมีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยรถไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะคะ จะมีตัว Wireless Charger มากมากขึ้นนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นโดดเด่นของเขานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเกียร์ เป็นยังไงคะ รูปทรงดูทันสมัยนะคะ แล้วก็จับง่ายกระชับมือมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ที่รู้สึกว่าจะมือค่อนข้างเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะกำจับกระชับได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเครื่องยนต์หรือ Performance ของ MG VS HEV เนี่ย มากับแรงม้าที่สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ แล้วก็ มี ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ อี วี อี วี ซี ที อี วี ซี ที นะคะ ก็คือยังคงเป็นตัวที่เขามีมาตั้งแต่ในรุ่นอื่นๆของ เอ็ม จี ได้ละค่ะ เพราะว่าระบบ อี วี ซี ที เนี่ยก็จะให้ โหมดในการขับขี่ได้ สาม แบบนะคะ ก็จะเป็นโหมดของ Eco Comfort แล้วก็ Sport นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ เพราะว่าตัวรถในตระกูลเป็น HEV เนี่ยจะต้องมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะทำให้การใช้งานของรถในการขับเคลื่อนเนี่ย ใช้ในเรื่องของ เครื่องยนต์ที่เป็นเป็น เรียกว่าอะไรน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็ในบางส่วนเราก็สามารถปรับเป็นโหมดไฟฟ้านะคะ มันจะสามารถทำงานที่ เรียกว่า แล้วแต่และแต่ความความต้องการของเรานะคะ ว่าเราอยากจะใช้ในเรื่องของประหยัดเราก็จะปรับโหมดมาเป็นที่ Eco ก็จะเขาก็จะทำงานผ่านเป็นไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเรายังอยากจะขับในเรื่องของ